มา มา ข้าวเที่ยงนำกัน
มา
ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่ง มีตำบักหุ่งกับน้ำพริกกากหมูเนาะ กับต้มไก่นี่แหละ ต้มไก่เหลือ เมื่อวานนี่กินบ่เบิด ไก่ตัวหนึ่ง ตำบักหุ่ง ตำเองเลยนี่ ปกเล็กปกเล็กเมื่อกี้นี่ รสชาติจะเป็นยังไง ฝีมือเรา
คือขมปิดเลยตับไก่ ตับไก่ขมปิดเลย ดี ดีใจ
เดี๋ยวขึ้นออกมั้ง
ขมฮะ แซ่บ แซ่บ แซ่บ
นัวขนาดตำบักหุ่ง นัวมาก ยังอร่อยเหมือนเดิม เฮ็ดงานอยู่ไกลบ้านหมดเลย นี่ตำกินเอง อร่อย ใส่บักกอกพร้อมไหม ตำใส่มะกอก น้ำพริกกากหมู กระจุย
ต้มไก่ไปทางไหนนะ เลือกไปไหนนะ
ยัง โอ้ย อมอยู่ หมอ จับ ไป ทำนี่ละ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า
สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บ